ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องชอเก็บรถเกี่ยวซิ่งครับ อันนี้มาดูคันนี้ครับ เอ เอส พัฒนาครับคันนี้นะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ ถ่ายมาจอดคู่กันนี่ครับ ครับเสียงเครื่องครับนิ่มมากเสียงเพราะมากครับ จอดคู่กันไว้ครับ ก็ลูกค้าสนใจคันไหนก็ติดต่อได้ครับ ก็ติดต่อที่ศูนย์แปดสองครับห้าสี่เจ็ด แปดเจ็ดหกสามครับ เดี๋ยวเราพาไปดูคันนี้กันนะครับ พาฟังเสียงเครื่องใกล้ๆนะครับ อันนี้เสียงเครื่องเพราะมากครับ นี่ก็ลมตัดครับ เสียงลมตัดข้างบนนี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องครับ เจ โอ ครับ แปด ซี ครับสองร้อยหกสิบครับ แล้วก็เป็นปั๊มครับ วิตันปั๊มแปดครับวิตันปั๊มแปดครับเบอร์ยี่สิบสองครับ ครับ ตัวเดินสองร้อยครับปากเก็ตยี่สิบเก้าครับ roller ล่าง สามหกเก้าสิบลูกครับบนสองครับช่วงล่างสวยมากครับคันนี้ครับ เป็นระดับสิบแปดนะครับโซ่สี่แปดข้อครับ ใบแท็กใหม่นะครับ นะครับ มอเตอร์โคเก้าสิบครับตัวเดินสองร้อยครับครับผม ก็สภาพสวยๆครับ สายพานพร้อมโรงงานครับพร้อมลุยงานครับคันนี้รถเข้ามาใหม่ครับ ก็เป็นปั๊มแฟดครับ อีตันครับเบอร์ยี่สิบสองครับผม ครับ อันนี้รถสวยครับเป็นเลดมิลเลอร์ครับ เกือบทั้งคันเลยนะครับ ตูดสั้นครับคันนี้ตูดสั้นนะ นี่ครับ สภาพสวยงามครับคันนี้นะครับ สภาพ สายพานตรงนี้ครับโล่งครับ รถสวยครับคันนี้ครับ ได้ไปก็แทบไม่ต้องทำอะไรครับกระบอกคอก็ยกคู่ครับสองข้างครับอยู่ข้างครับ ข้างคอก็เป็นเลนครับนี่ครับ เลนหนาครับฟังเสียง คอบนก็เป็นเลนครับ ระบบนะครับ สายพานคันนี้โล่งครับ ดูก็มันก็ดูแลรักษาง่ายครับคันนี้นะครับ แล้วก็คันหน้าคันหน้าก็สวยครับไม่มีรั่วครับ เฮ้ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวครับคันหน้า คันนี้ครับสวยงามมากครับนี่ครับคันหลังก็สวยครับคันนี้นะครับ โครงสร้างครับพวกโครงตู้โครงอะไรก็ไม่มีรอยแตกครับ คือมันสวยมากครับคันนี้นะครับ นี่ครับ ดูไล่ดูได้เลยนะครับนี่ครับ พวกคอก็มีรอยแตกครับ สวยครับคันนี้นะครับ ก็ราคาแปดสิบห้าต่อรองครับ ครับผมปากเกียวก็ประมาณสามเมตรสิบครับหน้ากว้างครับคันนี้หน้ากว้าง ครับ นี่หน้ากว้าง นี่ครับ มุมมุมกว้างครับคันนี้ คันนู้นเราถ่ายแล้วครับคันนู้นครับ เราก็ถ่ายคันนี้ดูครับคันนี้ก็อุ้มสองตันห้าครับตู้ก็ห้าฟุต ห้าฟุตแปดครับนี่หรือห้าฟุตห้าไม่รู้ครับ ห้าฟุตแปดมั้งครับ ก็ระบบแผงโทนก็อยู่ตรงนี้ครับ ครับผม ถังน้ำมันก็ถังใหญ่ครับคันนี้ ถังเลสนะครับผม ก็รถก็สวยครับคันนี้ก็ลูกค้าสนใจก็มาดูได้ครับ ท่อขึ้นอุ้มก็สวยๆครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรนะครับนี่ครับ เลสเงาสวยๆครับคันนี้นะครับ นี่ครับอู่เอเอพัฒนาครับท่อผสมข้าวครับ นี่ก็ใช้มอเตอร์ครับส่งท่อยาวครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นระบบสายพานครับตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นระบบแป๊บน้ำมันครับไม่เปลือง ไม่เปลืองไอ ไม่เปลืองสายไฮดรอลิกครับนี่ครับเป็นท่อแป๊บเดินมาครับสวยงามครับ เหมือนพอเจริญนะครับ นี่ครับ สวยงามคันนี้ครับ ก็ใครสนใจก็มาดูมาดูได้ครับหรือว่าโทรสอบถามครับที่ศูนย์แปดสองห้าสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกสามครับ โทรมาทานได้ครับผม นะครับ ก็ไปเจอใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ